อีตอแหล อีตอแหล
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพี่โยดลยานะคะกับช่วง beauty นะคะกับรายการดลยาวาไรตี้นะคะคุณน้องขาวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าแบบลุคแบบรีบๆร้อนๆนะคะคุณน้องขาเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่ต้องไปทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าภารกิจเราเป็นอะไรแต่ต้องรีบแต่งหน้าก่อนเพราะว่าอีดอกมันวุ่นวายมากๆเลยชีวิตนะคะแต่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเทคนิคการแต่งหน้าเร็วๆให้ดูว่าแต่งหน้าแบบโยเนี่ย15 นาทีเขาแต่งกันแบบไหนนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะลงด้วยตัวนี้นะคะวันนี้นะคะพี่ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเอสพอนะคะตัวนี้เลยเป็น dewy นะคะทาให้ผิวหน้าเงานะคุณน้องขาเดี๋ยวเราจะทานะคะเนื้อของครีมมันจะเป็นแบบว่ามีความเป็นแบบ สีชมพูอย่างเงี้ยนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะตัวเอสพอตัวนี้นะคะมันจะมีความเป็นเงาเงาแล้วทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนๆมีความเป็นวิ้งวิ้งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะแบบสำหรับคนที่ชอบความแบบใสๆ glow ๆนะพี่โยแนะนำเลยนะคะคุณน้องขา ตัวต่อไปนะคะพี่โยจะลงเป็น รองพื้นนะคะคุณน้องขารองพื้นวันนี้เนี่ยพี่โยใช้ของยี่ห้อ Charlotte Tilbury นะคะคุณน้องขาซึ่งมีเคาน์เตอร์ที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเบอร์3นะคะคุณน้องขาบางคนบอกว่าการใช้รองพื้นเนี่ยนะคะจะเป็นต้องใช้แปรงไหมใช้ ฟองน้ำไหมหรือใช้มือดีแต่สำหรับตัวพี่โยเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างวันนี้เราอยากได้ลุคที่เป็นแบบว่าเราก็ใช้มือเพราะพี่โยจะถนัดการใช้มือมากเพราะมันเกลี่ยเนี่ยมันเหมือนการเกลี่ยครีมเลยเพราะนี่เนี่ยมันจะมีความบางเบาเกิดขึ้นมานะคะคุณน้องขา เนี่ยการใช้มือแต่งหน้าหรือการใช้มือรองพื้นเนี่ยมันดีตรงนี้ตรงที่มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะเกลี่ยรองพื้นเข้าไปถึงในซอกหลืบ ต่างๆนานาของบนใบหน้าเราเนี่ยแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับคุณน้องค่ะต่อไปนะคะพี่โยจะใช้แป้งฝุ่นนะครับพี่โยวันนี้จะใช้แป้งฝุ่นของยี่ห้อ Chanel นะคะคุณน้องขานี่เลย นะคะ
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
นี่เห็นไหม นะคะไวๆอย่างพี่ก็ได้อะไรเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณน้องขาอย่างเงี้ยอันนี้พี่จะคล่องแคล่วมากเลยอ่ะต่อไปในความไวของโยเนี่ยนะคะทุกวันเนี่ยในการออกไปข้างนอกของโยเนี่ยโยจะขาดขนตาปลอมไม่ได้เพราะชีวิตจะพังมากถ้าไม่มีขนตาปลอมนะคะวิธีการคุณน้องขาเราอาจจะทากาวขนตาปลอมนะ เอานี้พี่โยนะคะใช้ขนตาปลอมนะคะแล้วก็ทากาวขนตาปลอมเนี่ยทิ้งเอาไว้เลยนะคะลูกขาแล้วน้องอย่าเพิ่งแปะขนตาปลอมไปนะเพราะว่าขนตาปลอมที่ทากาวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความที่มันยังแบบ ยังไม่หนืดพอนะครับลูกขาพี่โยแนะนำว่าให้น้องทากาวขนตาปลอมเสร็จปุ๊บแล้วพักขนตาปลอมไว้ก่อนแป๊บหนึ่งการเขียนคิ้วที่เร็วและง่ายที่สุดนะครับคุณน้องขาเราต้องมีขนคิ้วก่อนอย่าพยายามกันคิ้วที่เป็นลักษณะแบบพี่โยเพราะบางคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นเนี่ยจะไม่สามารถเขียนคิ้วให้เป็นทรงได้ภายในเวลาแป๊บเดียวแต่ถ้าน้องเป็นคนขนคิ้วเยอะๆน้องสามารถกันคิ้วเป็นทรงแล้วน้องปัดง่ายๆที่คิ้วได้เลยเพราะว่าถ้าเราเป็นคนขนคิ้วเยอะเราไม่ต้องมากันคิ้วเส้นเล็กแบบพี่แต่พี่เนี่ยเป็นคนขนคิ้วน้อยอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าแล้วก็แบบจะต้องกันคิ้วเล็กๆแบบนี้นะครับคุณน้องขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชินแล้วเนี่ยเราก็สามารถได้เลยนะคะ เราก็จะมีความเร็วได้นิดนึงส่วนพี่ได้คิ้วแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยง่ายๆใส่พี่เลยคิ้วง่ายๆปุ๊บทาตาง่ายๆอะไรเรื่องง่ายๆปุ๊บเราใส่ขนตาปลอมเมื่อกี้ที่เราพักขนตาปลอมเรียบร้อยนะคะกาวขนตาปลอมมันจะซึมเข้าไปในนี้นะคะคุณน้องขาแล้วก็แปะไปเลยเนี่ย คุณลองดูปุ๊บ มันอยู่พอดีและไม่หนักตาด้วยนะคะอยู่พอดีแล้วก็ไม่หนักตาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบเหนียวของมันอยู่แล้วเห็นไหมคะ
We all commit love to make you cry.
ใช้ไฮไลท์นะคะไฮไลท์ขาดไม่ได้เลยนะไฮไลท์ตามที่น้องชอบเลยค่ะคุณน้องขาวันนี้พี่โยใช้ของยี่ห้อทาร์ตนะ แต่คนที่รูขุมขนกว้างๆอย่าปัดมากนะคะลูกขามันจะกลายเป็นคนรูขุมขนกว้างนะครับเหมือนรูอย่างอื่นนะคะลูกขา อ่ะนี่เลย โอเคค่ะวันนี้ก็แต่งหน้าสวยนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะคุณน้องขาจะบอกว่าเสร็จจากกิจกรรมตรงนี้นะคะพี่โยเนี่ยจะไปทำกิจกรรมอะไรนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นการไปจีบผู้ชายไปกินข้าวหรือไปกิน นะคะเราต้องไปดูกันอีกทีว่าเราจะไปทำอะไรนะคะแต่วันนี้สนุกแน่นอนค่ะคุณน้องขากับรายการดลยา วาไรตี้ตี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 นะคะคุณน้องขาไปดูค่ะ โอเคค่ะพบกับรายการดลยา วาไรตี้นะคะช่วงกินนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นน้องปั๊บนะคะน่ารักมากๆเลยหล่อมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่โอพาน้องปั๊บมากินที่ร้านออก้านะคะร้านนี้เลยนะคะจะบอกว่าเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนน้องปั๊บ
ครับผม
เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าวันนี้ว่าพี่โอจะพาไปกินทั้งเลี่ยนทั้งเซียนขนาดไหน
ว้าว
โอเคไปค่ะเร็วๆ
ครับผม
เมนูแนะนำวันนี้นะคะซีซ่าสลัดนะคะ
นี่เลยครับผม
มีเห็ดทัฟเฟิลซุปอันนี้นะคะมีพาสต้า snow crab cream sauce อุ้ยน่ากินมากมันเป็นปู
ว้าว น่ากินมากครับ ไม่ถึงพี่นะครับ
โอ้ยเสียวอ่ะตาบ้าต้องลองนะคะคุณน้องขามันทั้งเหนียวทั้งนุ่มยิ่งกว่าเมนูนี้อีกนะคะเมนูนี้ชื่อว่าเมนู pork chop นะคะน้อง
ครับผม อืม
เมนูนี้ชื่อ pork chop
ครับ
ส่วนพิซซ่าอันนี้ชื่อว่า
โอ้
พิซซ่า Spanish อันนี้คือแซลมอนสเต็ก
ว้าวครับผม
โอเคอ่ะเริ่มกินค่ะคุณน้องค่ะปกติเขาจะให้ผู้ชายตักให้ผู้หญิง
ขอบคุณครับ
แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นกระเทยพี่เลยตักให้ผู้ชายดีกว่าเพราะด้วยความรู้สึกว่ามันดูเสียวๆไม่ต้องขอบคุณขนาดลูก
โอ้ว้าว ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าพี่ดูเหมือนรุ่นเดียวกับแฟนน้องเลย
จริงๆเอาละครับ
มีแฟนยังไง
ไม่มีครับ ไม่มี
จริงเหรอทำไมคนหน้าตาดีๆไม่มีแฟนเลยหน้าเหี้ยอย่างงี้พี่มีแฟนเยอะๆพี่มีแฟนเยอะมากเลย
โอ้โห อิจฉานะครับ คนนี้ได้พี่เป็นแฟนเนี่ย
อ่ะ ว้าย
เขาทำบุญด้วยอะไรครับ ผมจะไปทำมั่ง
โอ้โห อยากตบหน้าตัวเองเลยนะคะคุณน้อง
อืม อืม เป็นไหมครับ
อร่อยมากสมมติว่าถ้าน้องเนี่ยจะต้องเลือกหนึ่งเมนู
ผมชอบอะครับ จริงๆเป็นคนชอบกินแซลมอนนะครับ
แซลมอนเพราะมันดูไม่อ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับ พี่เอามันไหมครับ
เอามาสุดๆลองมาละ
ไม่เอา นี่เอามันเอามันรู้สึกมันไหมครับ
เขาบอกว่าไม่เคยมีคนเมื่อกี้เราไลฟ์สดกันเขาบอกปั๊บ9 นิ้วจริงหรือเปล่า
โอ้ มันเป็นเรื่องที่พูดเล่นนะครับจริงๆ
ไม่จริงเพราะพี่โยเคยเห็นน้องปั๊บคือเป้าตุงมาก หล่อเล่นนะ คือน้องขาความที่เส้นมันไม่ติดแล้วมีความมันของแบบ การอันนี้ของเขาอะพี่โยชอบอะไรแบบนี้มากพี่โยเป็นคนชอบกินอาหารอย่างนี้มากแล้วคือ
อร่อยครับ
ไปเมืองนอกเชื่อป่ะไปเมืองนอกมาไปหลายประเทศแล้วนะยังไม่อร่อยเท่าจานนี้นะ
ขอกินแบบสไตล์ผมได้ไหมครับ
ลองกินดูแบบนี้
ได้ไหม
เอาเลย
ไม่เป็นไรนะครับที่ร้านไม่ว่านะครับ
มันน้องมันมีความเสี่ยวกับอย่างหนึ่งมันเหมือนอะไรกินนะ
กินได้ครับผมชอบกินแบบนี้มันรู้สึกว่าเป็นการชิมรสก่อนถ้าเกิดว่าเราถูกใจเราค่อยกลืน
อันนี้คือซากุระโซดาเขาถึงมีน้ำซากุระโซดาเนี่ยมาไว้กินตัดแบบเลี่ยนๆแบบนี้คุณน้องขามันก็จะมีความแบบ
ครับผม
ทำให้เราแบบไม่เลี่ยนพวกนี้ไงเพราะว่าบางทีเนี่ยคนบอกว่าชอบกินบอกอาหารอิตาเลียนเลี่ยนเลี่ยนแต่สำหรับตัวพี่พี่ชอบอาหารอิตาเลียนไงมันก็เลยดูแบบไม่เลี่ยนเท่าไหร่ จะบอกว่า2อย่างนี้นะคะน้องปั๊บนะคะไม่สามารถอธิบายได้เพราะพี่ต้องเป็นคนอธิบายเท่านั้นก็คือเป็นอันนี้คือบราวนี่
ครับ ครับผม
นะคะคุณน้องขามีไอติมแบบนี้ดูน่าทานมากๆเลยหน้าตาเขาสวยมากอันนี้เป็นพานาคอสต้านะคะคุณน้องขาล่องพูดแบบพานาคอสต้าแบบภาษาอังกฤษหน่อยดิ
น่าทานมากครับ นี พานาคอตตา
โอ้โหทานนะคะ อ้อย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 คือภาพอ้อยอ้อย
อืมอร่อยครับ
อันนี้คือบราวนี่นะคะคุณน้องขาเดี๋ยวพี่โยให้ชิมอีกอันนึงก็คือเป็น พานาคอสต้าค่ะคุณน้องขาต้องกินอย่างนี้ไม่งั้นมันจะมีรสต้องมีสีขาวด้วยมันจะมีความแบบกลมกล่อมของมัน
ตา ครับ
แต่ถ้ากินสีแดงเนี่ยมันจะมีความอุ้ยอีดอก
นี่ ได้ไม่มีใครเห็นพี่
เมื่อกี้เราพูดค้างไว้ว่า
ครับ
เรื่องผิวพรรณผิวน้องปั๊บดีมากเลยแต่น้องเป็นคนตัวขาวมากเลยแต่ลองยืนแป๊บนึงยืนแป๊บนึงยืนแป๊บนึงโชว์ผิวขาวก่อน
อ่า ตอนนี้คืออ้วนแล้วนะพี่
ไม่อ้วนโชว์ผิวขาวนะคะเพราะเรามีสิ่งนี้ปึ้งโอ้โห่
นี
โอเคค่ะอันนี้เป็นครีมยูกิโตะนะคะเป็นครีมทาตอนเช้านะคะมีน้ำหอมผสมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหมือนโลชั่นน้ำหอมแต่เป็นกันแดดได้ด้วยแล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งคือว่ามันทำให้ตัวขาวด้วยเป็นตัวบำรุงด้วยแล้วมีฟีโรโมนด้วย
อืม ครับผม อืม ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ปุ๊บเนี่ย
หอมเย้ายวนใช่ไหมฮะ
หอมแล้วก็มีฟีโรโมน เป็นกลิ่นที่ดึงดูดผู้ชายทำให้หรือผู้ชายใช้ก็ดึงดูดผู้หญิงหรือผู้หญิงใช้ก็ดึงดูดผู้ชายกระเทยใช้ก็ดึงดูดทั้งผู้หญิงไม่ได้ดึงดูดผู้ชายดึงดูดหัวโปกแบบนี้เห็นไหม I love you นะคะแล้วอันนี้น้องรู้ไหมว่าอันนี้คือตัวอะไรรู้ป่ะสาเก body นะคะเป็นทรีทเมนต์ปกติแล้วครีมทาตอนคืนเนี่ยเราจะใช้ครีมทาเลยแต่ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ที่เอาไว้ใช้ทาตอนกลางคืนแบบเหมือนมาร์กอะตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเนี่ยผิวเราจะนิ่ม
อืม ครับ ว้าว
นุ่มเพราะนั้นเนี่ยคือนี้คือสาเก body sleeping mask นะคะคือเป็นครีมมาร์กตอนกลางคืนนั่นเองเพราะนั้นสองตัวนี้ต้องใช้คู่กันนะคะคือยูกิโตะอันนี้นะคะยี่ห้อยูกิโตะ
ครับ อืม
โอเคน้องปั๊บค่ะน้องปั๊บฝากผลงานน้องปั๊บหน่อยมีอะไรบ้างตอนนี้นะคะคุณน้องค่ะ
ได้ครับ ตอนนี้ก็มีผลงานเรื่อยๆครับตรงไหนจะเป็นโฆษณาแล้วก็มีถ่ายแบบบ้างครับแล้วก็มีเดินแบบฝาก
เออ อืม อืม
IG ด้วยนะครับ IG
อืมอะไรอีกด้วยอืม
BAXPUB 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 นะครับแล้วก็จะเป็น Facebook นะครับก็
อืม อืม
PATIHANPENGSOOK นะครับปาฏิหาริย์เป็นสุขนี่ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเข้าไป
อืม อืม
follow แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะน้องๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะที่เพจดลยาวาไรตี้นะคะกดติดตามด้วยนะที่เพจดลยาวาไรตี้ใช่ไหมคะน้องปั๊บ
อย่าลืมกดติดตามนะครับที่แฟนเพจดลยาวาไรตี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆเนี่ยให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วยรวมไปถึงนะครับก็มีของรางวัลน่ารักน่ารักเนี่ยแจกทุกคนด้วยถ้าเกิดใครสนใจนะครับต้องรีบกดติดตามเลยนะครับ
ใช่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะ
ครับ
บางคนบอกแม่ หนูเนี่ยเป็นคนกรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นเลยแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าจะกรีดอายไลเนอร์เร็วๆแบบแม่แล้วมันจะต้องทำยังไงอีดอกไม่ต้องกรีดแค่นั้นแหละจบ แต่แม่เนี่ยเป็นคนไม่กรีดอายไลเนอร์ไม่ได้นะคะชีวิตแม่ดับมาเพราะแม่ตาแม่ตกเหมือนหมาอยู่แล้วนะคะลูกค่ะถ้าแม่ไม่กรีดคือจบนะคะลูกค่ะ เห็นไหมเราก็จะไวเนี่ยกรีดให้ชินลูกทำให้ชินนะคะทุกอย่างในชีวิตต้องทำให้ชินนะคะลูกค่ะภาษาอีสานคำว่าเอากันอ่ะเขาพูดอะไร
ซี่กันหมอ
อ๋อซีกันบอกซีกันบอก
เอออันนี้คือแบบว่า
ซีกันบอกอ๋อมันเป็นคำถามมันเป็นประโยคคำถาม
ปับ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 ใช่ครับ
ปับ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 แต่ศัพท์ของโยดลยากับรายการดลยาไปตู้ตู้ดลยาวาไรตู้
ครับผม
ดลยาวาไรตี้
วรรณยาเลยตู้
ศัพท์การเยศัพท์ของการซี่กันอะของน้องภาษาอีสานคือซี่ใช่ไหมแต่รายการดลยาวาไรตี้ศัพท์ของเขาคือเยเย่มารุโกะ
อ๋อ